อืม กลับมาต่อกับ part ที่แล้วนะครับ หลังจากที่เราได้ช่วยเอสลี ของเต็ม อะไรออกดีวะเนี่ย โอ้ย ของเยอะไปหมด อืม อืม อีกแล้ว เชี่ยทำไมของมันเยอะจังวะ คอมไบก็คอมไบไม่ได้ กระสุนก็เก็บไม่ได้อีก อืม ไปกันดีกว่าครับ ไป โอ้โห รอกันเพียบ มาหยุดตรงนี้ไว้ก่อน มาดิ มา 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 อ่ะ ตายเลย มาครับลุง อือหือสกัดดาวรุ่ง อ่ะ อืม นั่นไงกูว่าแล้วปรสิต อืม มามาลุงยิ้มนะ ยิ้ม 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 อืม เอสลี่มา อืม โอเค เต็มอีกแล้ว อืม งั้นเอาไข่ออกก็ได้มั้ง ยาเราก็มีเยอะแล้วอะ เอา โอเค ไป อืม ของเต็ม โอ้ติด อืม อืม เฮ้ย กระสุนอีกแล้ว เยอะจังวะ เมื่อกี้เสียงมีเสียงคนตบมือเลยเดี๋ยวผมคิดเองวะ อืม
Welcome.
มีอะไรขายบ้าง
Got some red.
ตอนนี้ที่อยากได้สุดอะคือกระเป๋า
What are you buying? Is that all?
ซื้อมาทำไม
What are you buying? Is <laughs> is <laughs> Thank you.
อืม
Is that <laughs> is that <laughs> Thank you.
โอเค โอเค
Is
อันนี้อันนี้ละกัน
Thank you. What are you selling?
มีอะไรขายไหมดูซิมีอะไรมีอะไร supply
Is that all? <laughs> That what are you buying?
อืม มีอะไรซื้ออีกมั้ง ไม่มีละ
Ah, a choice of an
no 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 no
Come back anytime.
ไปดีกว่า เอส ดี ไป ไม่ของไม่มีเลย อืม อ๋อไม่มีอะไรให้เก็บด้วย อืม มานี่มาเอาไปแกล้งนะ เออนี่ไม่ได้เก็บ อืมตรงนี้มีจุด save ครับแต่เราจะไม่ save มีอะไรให้เก็บเลยเว้ย อ๋ออยู่นี่
Wait.
เอ้า อืม โอเค เดี๋ยวไอ้นี่มันนี่ก็
Follow me.
อ่ะเอสดีขึ้นไปก่อน ลองส่องดูซิมีใครอยู่บ้างไหม อืม ยิ้มสวยยิ้มสวย
Wait.
โอเคลอยนี่กัน อะไรวะทำไมเขามากันเยอะแยะ อื้อหือเสียงเดินมาเลยอ่ะ อื้อหือ อย่าอย่าเด้ออย่าเด้อ อันนี้น่าจะมีปรสิตมั้งมีรักพากัสอยู่อ่ะ ไม่มีเว้ย เดี๋ยวเคลียร์เอสซีกัน อืมมีตัง โอเค ไปรับเอสซีก่อนเอ้าติดอะไรวะเนี่ยอืม
Follow me.
อ่ะมา เอ้า มุมกล้องเปลี่ยนเฉยเลย
Wait.
อยู่ตรงนี้ไหม อืม อืม อย่าหวังอย่าหวังมานี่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  อือหือ ไหนตัวนี้มีไหม ไม่มีเว้ย อืม เป็น sniper แล้วกันมา เนี่ย ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมผมต้องทำอย่างนี้นะฮะ เพราะเอสลี่เขาก็ขยัน เดินเหยียบเราก็ต้องคุ้มครองเขาอีกโอ้โห ไป เดี๋ยวให้เอสลี่ซ่อนตรงนี้กัน แล้วตรงนี้มีไฟล์นะฮะเราจะมาอ่านไฟล์กัน อืม เซล่าและบุคคลที่สาม อืม อ่าที่อยู่เซล่ายังไม่มีใครทราบ เป็นไปได้ว่าเขาใช้ทางลับเก่าแก่ที่ได้ยินมาจากปู่ของเขาอีกที ปู่ของเขาเคยล่าสัตว์อยู่ในบริเวณนี้เมื่อนานมาแล้ว อืม เมื่อนานมาแล้ว ฉันค่อนข้างมั่นใจว่าเขาซ่อนตัวอยู่ในป่า ที่ไหนสักแห่ง ในที่ดินของพวกเรานี่แหละ ถ้าปู่ของเขายังอยู่ ฉันจะให้เขาพา พาเราตามหาเซล่า อ่ แล้วก็ เซล่า หาไข่ที่ถูกเอาไปในร่าง ที่ถูกเข้าไปในร่างกายอย่างไรเหรอ เซล่าหาไข่ที่ถูกเข้าไปในร่างกาย และดูเหมือน จะเป็นเรื่องจริงที่เขาสามารถกำจัดไข่ลาสพากัสไปก่อนที่จะ มันจะฟักตัว สิ่งที่ฉันกังวลก็คือเซล่าหนีไปพร้อมกับ ตัวอย่างของเรา อืม อะไรแล้วไงต่อเนี่ย ตัวอย่างของเรา ก่อนที่เจ้าหน้าที่อเมริกาคนนั้นจะมาถึงเสียอีก ฉัน ฉันไม่เชื่อว่าจะเกี่ยวข้องกันโดยบังเอิญ จะต้องมีคนอื่นเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แน่ เพื่อยุติสถานการณ์ทั้งหมดนี้ เราจำเป็นต้องจับกุมเซล่า ให้ได้ และรอให้ผล ของยาค่อยๆหายไป ก่อนที่เราจะฉีดเข้าไปอีกครั้ง ก่อนที่จะฉีดเข้าไปอีกครั้ง เมื่อเรื่องนี้จบลง ไม่ว่าใครก็ตามที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ จะต้องปรากฏตัวออกมา แล้วจะไม่มีใคร ยุ่งวุ่นวายกับแผนการของพวกเราอีก คนพวกนั้นจะต้องได้รับผลกรรมอย่างแสนสาหัส อืม ต้องขอโทษด้วยนะครับ แปลช้า ไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่เลยช้าไปหน่อย ต้องขออภัยด้วยนะครับ อืม โอ้โห มีเพียบเลย อ่า ยิงใครดีก่อนว่า ยิงไอ้นั่นแล้วกัน อืม สวัสดีครับป้า มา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  เฮ้ย ไอ้ซ้ายนี่มาจากไหนวะเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ย อืม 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 หลับไปก่อน หลับไปก่อน เอายิงวุ้ยดิกู เออ ต้องอย่างนี้เด้ ต้องอย่างนี้ ต้องอย่างนี้ เข้าทางด้านหลังดีกว่า เอ้า ใครว่าเห็นกูอีกวะ เออไม่ขยันเห็นกูกันจริงๆ เอามามา เดี๋ยวมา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  ออกมา อืม อืม อืมอืมอืมโอเค เนี่ย ครั้งที่แล้วผมไม่น่าไปเก็บเลยอ่ะผมไม่น่าไปเปิดไอ้ฝานี่เลยอ่ะมันมีวิธีปิดไหม มันในสร้อยนี้ก็เน่าอ่ะผมไม่เก็บดีกว่าถ้าอย่างนั้นนะปล่อยมันอยู่อย่างเงี้ยแหละ ไม่มีของ ไม่มีของ อ๋ออันนี้มีไหม <coughs> อืม <sighs> ของเต็ม เดี๋ยวก็จะหมดแล้วแหละ อืม เคลียร์ให้หมดกัน มามามาเข้ามาเข้ามาเข้ามา อืม โอเค ต้องรู้ตัวยังวะยัง อ๋อ ปกติมันต้องมีนี่วะอ๋ออ๋อน่าจะเป็นในนี่แหละ อ๋อเราฆ่าไปแล้วนี่วะ อันนี้ว่ะยิ้มหวานๆนะจ๊ะ ยิ้มยิ้มหวานๆอืม ขอโทษครับ โหตอนนี้ในปากผมมีแต่กลิ่นปลากระป๋องทั้งนั้นเลย อืม มามามา ขยันกันจริงๆเนี่ยปกติมันต้องทำไมมันหนีพวกกูแต่ไม่หนีไปพวกนี้วะ อื้อหือ อ้าว เดี๋ยวต้องเคลียร์เอสลี่ก่อน
Where are you going, Leon?
โอ้ยรอแป๊บนึงเถอะเจ๊ <laughs> ก็พูดช่วยเจ๊ไม่ใช่เหรอเลยต้องช้าเนี่ย มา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 โอ้โหบันไดก็มี นะ ภาระจริงๆ
I opened it, Leon.
โอ้ยไม่เปิดนะคะนะ เออ เฮ้ยพ่อค้าไปดีกว่าว่าไงเราก็ไม่ได้ซื้ออะไรอยู่แล้ว ลี ออนฉันมีข่าวร้ายจะ
Leon, I have some bad news.
บอก
I'd rather not hear.
ตอนนี้ผมไม่อยากได้ยินเลยอะ
Well, I'm afraid I have to tell you anyway.
แต่ฉันต้องบอกให้คุณอะ
We've lost contact with the chopper. Someone must have shot it down, but we can't determine who.
เราติดต่อ กับคอปเตอร์ที่ไปรับ คุณไม่ได้ มีคนระเบิด
Great.
แล้วก็ ต้อง
We're prepping another chopper for you.
แล้ว ก็ต้อง แล้วตอนนี้เรา
Meanwhile, I want you to head towards the extraction point.
ก็กำลังส่งคอปเตอร์ลำ ใหม่ไปรับคุณที่จุดนัดพบแล้วกัน
Got it.
เข้าใจแล้ว อืม ใครมันกล้าระเบิดหืม หืม มึงใช่ไหม ไม่ใช่ ไปดีกว่า เดี๋ยวพ่อค้าไม่มี อื้อหือ มากันเพียบ
What are we gonna do, Leon?
เราจะทำไงกันดีลี ออนไม่อยากจะพูด
Say it, but we're sandwiched, all right.
หรอกนะแต่เราโดนล้อมไว้หมดทุกทางเลย
Cabin!
เดี๋ยวเข้า เข้าไปหลบในบ้านหลังนั้นก่อน เข้ามา
Leon!
ลีออน
Small world, eh?
โลกมันแคบจังเลยนะ
Well,
เพิ่งเห็นนั้น
I see that the president's equipped his daughter
เนี่ยว่าลูก ว่าลูกภาษา
with ballistics, too.
ลูกสาวประธานาธิบดี ให้ขี่เป็นอาวุธกับลูกสาว
Rude.
ด้วย
And I don't believe there's any relevance with my figure and my standing.
หยาบคาย ที่สุด และฉันคิดว่า ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาพูดกับฉันแบบนี้นะ
Who are you?
Oh, excuse me, Your Highness.
คุณเป็นใคร โอ้โอขอประทานโทษนะครับองค์หญิง
Perhaps the young lady might want to introduce herself first before asking someone his name.
ผมคิดว่าคุณหนูจะต้อง แนะนำตัวก่อนที่จะ ถามชื่อใครสักคนนะครับ
Her name's Ashley Graham, the president's daughter.
ฉันชื่อแอชลีย์แก แฮม เป็นลูกสาวท่านประธานาธิบดี
Is she...
นี่เธอ
well, you know. Don't worry.
เออ
She's cool.
นายก็รู้ ไม่ต้องเป็นห่วง เธอไม่ เป็นไรเหรอ
Eh, never mind.
งั้นก็ช่าง เถอะ
It's supposed to be some kind of obvious symptom before you turn into one of them anyway.
นี่คงจะเป็นอาการ เริ่มต้น ก่อนที่จะกลายพันธุ์เป็นพวกนั้นละมั้ง ดูนั่นสิ โอ้โหมา
Ashley, upstairs.
แอชลีย์ขึ้นไปข้างบน โอ้โห มากันเพียบ โอเค
Okay, it's game time.
ได้เวลาเล่นเกมแล้ว อ่า โอเค งั้น เออ นี่ยังผสมได้ เอ้ย กูจะผสมแล้ว เดี๋ยว กันไว้ก่อน กัน กัน ไม่ใช่กั้น เออ กู แต่อยากจะบอกว่าเมื่อกี้ลูอิสปากหมามากนะฮะ ไปมองหน้าอกเขาแล้วบอกว่า เหมือนขีปนาวุธ โอ้โห อ่า เอาตรงนั้นดีกว่า อืม ให้อะไรมาวะ โอ้โห ระเบิด ไว้ก่อนแล้วกัน โห ปืนมันแรงจังวะ ไม่ใช่ปืนผมนะ ปืนของลูอิสอะ เออ ไหนๆมีก็ใช้ไปแล้วกัน จะได้เก็บอันใหม่ อืมเอาไปจะได้เผื่อโดนตัวข้างนอกได้เออโอเค เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมกูไม่ใช้ลูกซองวะเออนั่นเด็ด
Use this.
ของเขาเยอะจังวะ อุ้ยอุ้ยขอโทษขอโทษโอ้ยโอ้ยขอโทษลุยขอโทษขอโทษขอโทษ เดี๋ยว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  อ่าโอเคมีสองตัวแล้วก็ ใช้เลยละกัน เดี๋ยว reload ไว้ก่อน โอ้ย ต้องบอกท่านผู้ชมไว้นะฮะถ้าเรายิงลูอิสมากๆเรา อืม เราจะโดนมันยิง แล้วก็ตายเลย อุ๊ย
Leon, are you okay?
โอ้ไม่โอเคค่ะ เดี๋ยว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 เป็นอะไรดีวะ เอาเลยละกัน เดี๋ยวเดี๋ยว อืม
Use this. Leon, upstairs.
Upstairs โอเครอสักครู่ เดี๋ยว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 เอ้ย พวกมามากเกินไปแล้วนะ เดี๋ยว อือหือ กูทำไปเพื่ออะไรครับเนี่ย อืม อุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยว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  โอ้ย อืม
Use This. Man, this never ends.
สตาร์ทกันก่อนพวกมึงอะ โอ้ กว่าจะถอย
Looks like they're backing off.
ดูเหมือนว่าจะถอยกันไปแล้วนะ
So,
แล้ว
what do we do now?
เราจะทำไงกันต่อล่ะ
Bridge I crossed to get here's out,
สะพานที่ ฉันข้ามมามันพังไป
so I guess we have no choice but to keep moving.
แล้ว เพราะงั้น ฉันคิดว่าจะหาทางเลือกอื่น
I forgot something. You guys go on ahead.
ฉันลืมของบางอย่างไว้น่ะ
Louis.
พวกนายไปก่อนเลยนะ ลูอิส อืม โอ้โห ตายศูนย์ โอเค อ่า ถ้า ผมพากย์ไม่ดีก็ต้องขออภัยเลยนะครับ ไม่ได้พากย์เก่งอะไรขนาดนั้น แต่ก็พอได้อยู่นะฮะ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ไว้เจอกัน part หน้า สวัสดีครับ